โอ๊คลุยปทุมช่วย ชาญ หาเสียงตลาดฉัตรไพลินตลาดสามโคก โค้งสุดท้าย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน นายพานทองแท้ชินวัตรหรือโอ๊คลูกชายนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายชาญพวงเพชรผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี เบอร์หนึ่งโดยมีนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรองหัวหน้าพรรคและที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายมนัสนันท์หลีนวรัตน์ สสปทุมธานีพรรคเพื่อไทย ทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาลิมาพันธ์ สสบัญชีรายชื่อและรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นางสาวขัตติยาสวัสดิผล สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคเพื่อไทย นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นายสุรพงษ์อึ้งอัมพรวิไลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ร่วมลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนที่ตลาดฉัตรไพลินจังหวัดปทุมธานี สำหรับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก นายพานทองแท้ได้กล่าวทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายสินค้า รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดและบริเวณใกล้เคียง มีประชาชนเข้ามาทักทายพร้อมขอถ่ายรูปและมอบดอกกุหลาบให้เป็นกำลังใจ มีประชาชนตะโกนเชียร์เบอร์หนึ่งตลอดสองข้างทาง นายพานทองแท้เชิญชวนให้ประชาชนไปเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานีในวันที่ สามสิบ มิถุนายน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาพร้อมเชิญชวนประชาชนเลือกนายชาญ เบอร์หนึ่งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานีคนต่อไป จากนั้นนายพานทองแท้พร้อมด้วยนายชาญขึ้นรถแห่หาเสียงทักทายประชาชนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านฉัตรไพลิน อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี และลงพื้นที่ตลาดสามโคก จังหวัดปทุมธานี เชิญชวนประชาชนชาวปทุมธานีไปใช้สิทธิเลือกตั้งนายก อบจ.ปทุมธานี เลือกนายชาญเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบจ.ปทุมธานี บรรยากาศภาพรวมเป็นไปอย่างคึกคัก นายพานทองแท้และนายชาญกล่าวทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายสินค้า รวมถึงพี่น้องประชาชนที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดและบริเวณใกล้เคียง ซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาทักทาย มอบดอกกุหลาบให้เป็นกำลังใจมีประชาชนตะโกนเชียร์เบอร์หนึ่งตลอดสองข้างทาง